กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับว่าผมนาย Shorty Bluejova กับเกม Soul Worker Zero ครับผม Soul Worker นี่เป็นเกม พี ซี มาก่อนนะครับ หลายคนที่เล่นเกมนอกเนี่ยน่าจะพอรู้จักใช่ไหมมาในแนว action แบบตูมตามตูมตามกราฟิกสไตล์อนิเมะเลยนะครับซึ่งเกมมือถือก็ยังคงเป็นในทำนองแบบนั้นอยู่ แต่ว่าให้พูดตรงๆเลยก็คือ มันก็เหมือนเกมแนว action ในมือถือทั่วไปอะนะไม่ได้ไม่ได้มีอะไรที่แบบพิสดารหรืออะไรขนาดนั้นนะครับโอเคไปไปลองเล่นกันเลยกันแล้วกันนะครับ เริ่มเลย โอเคการ login รู้สึกจะใช้ Google Play หรืออะไร login เข้ามาได้เลยนะครับ และอันนี้มันก็ยังทดสอบอยู่นะ ทดสอบมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด แล้ว ก็ยังคงทดสอบอยู่เหมือนเดิม ก็ไม่รู้ทำไมไม่เปิดจริงสักทีนะครับ โอเค ก็จะเห็นว่าผมเล่นตัวละครตัวหนึ่งไปเรียบร้อยแล้ว ปืนคู่ตอนเลเวลแปดนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนจะไปเล่นต่อเนี่ย มาดูอาชีพกันก่อนดีกว่า ว่าตอนนี้เขาเปิดใครให้เล่นบ้างนะครับซึ่งอย่างที่เห็นครับ มันดำไปสองตัว งั้นก็ขอข้ามนะครับ เราไปดูตัวที่เปิดอยู่กันแล้วกันนะครับ คนแรกครับน้องฮารุ น้องฮารุนี่ก็อย่างที่เห็นอะดาบนะครับ เวลาเปิดตัวของแต่ละตัวละครก็จะอลังการหน่อยๆ เห็นไหมครับฮารุอ่านว่าอะไรเนี่ย S tier ป่ะ เออ นั่นแหละนะครับ ถ้าเกิดอยากจะเล่นน้องคนนี้ก็กดตัวติ๊กถูกได้เลยนะครับ แค่นั้นเอง ส่วนคนที่ผมเล่นไปก่อนอันนี้คือเออร์วินครับผม ซึ่งซึ่งผมเล่นไปแล้วนะ มันจะบังคับอีกไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ขอข้ามไปแล้วกัน เดี๋ยวค่อยเล่นให้ดู ต่อมาครับน้องสเตลล่าครับ คนนี้เห็นมีคนเล่นเยอะเหมือนกันนะคือมันออกแนวแบบโลลิโลลิถือกีตาร์นะครับ ก็ค่อนข้างแปลกดีนะครับ แล้วก็เวลาใช้สกง skill อะไรเนี่ย จะมี service ให้ดูแบบกางเกงในโผล่อะไรเงี้ยนะ แต่ว่าคือผมไม่ชอบไง เพราะว่าเด็กเกินไปครับ <laughs> นะก็ประมาณนี้ประมาณนี้ ส่วนอีกอาชีพหนึ่งที่เปิดคือหมัดครับผม ก็คือคุณหนูจินนั่นเองเป็นไงล่ะ คุณชายคุณชายจิน ถ้าอยากเท่ก็เล่นตัวนี้ครับ เท่สุดแล้วล่ะ แต่ผมชอบเล่นระยะไกลไง ผมก็เลยไปเล่นปืนคู่นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเลือกอาชีพได้แล้วนะครับ กดตัวถูกไปเนี่ยเขาก็จะให้เราเลือก skin เล็กๆน้อยๆครับ ไม่ได้ปรับได้เยอะเห็นไหมมีทรงผมอะไรอย่างนี้นะครับ สีผมสีตานะแล้วก็ costume แค่นี้แหละครับ ซึ่งถ้าเกิดเราเพิ่งมาเล่นครั้งแรก มันจะมีการถามชื่อก่อนนะท่านผู้ชมจะเห็นว่ามันไม่ได้ถามชื่อตัวละครตัวที่สองของผมนะครับ ก็พูดง่ายๆคือ ไอ ดี เดียวกันอ่ะ มันจะใช้ชื่อเดียวกันทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นก็จำไว้กันละกันเริ่มต้นเนี่ยใส่ชื่อเสร็จแล้วมันจะเป็นชื่อนั้นทุกตัวละครนะครับ ก็แค่นี้จบไม่มีอะไร งั้นเดี๋ยวผมไปเล่นตัวนี้ให้ดูเลยกันละกัน โอเค เข้ามาแล้วนะครับ เราอยู่ในเมืองเห็นไหมครับ ก็เดินได้อิสระครับผม แสดง emotion ต่อผู้เล่นอื่นอะไรก็ได้ มันไม่ใช่แนว เอ็ม เอ็ม โอ นะ ถึงเราจะเห็นตัวละครคนอื่นวิ่งไปมาเนี่ย แต่มันไม่ใช่แนว เอ็ม เอ็ม โอ นะครับ และที่ผมไม่ชอบอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดเราไม่ได้แตะหน้าจอแค่แป๊บเดียวอ่ะ ประมาณห้าวิอ่ะ มันจะเป็นอย่างนี้เลย เขาเข้าใจยังคือมันจะแบบเหมือนเป็นโหมดประหยัดพลังงานของมันอะพอเราเข้าไปใกล้ๆคนนะครับมันไม่มีคำสั่งในการ add เพื่อนนะเออมันไม่มีนะคือผมพยายามลองแตะๆดูแล้วมันแตะไม่ได้นะครับโอเคทีนี้นะครับแล้วเราเล่นยังไงต่อดูด้านซ้ายครับเนี่ยเราคลิกปุ๊บตัวละครจะเดินไปยัง quest ที่เกี่ยวข้องให้นะครับทีนี้ให้ดูดีๆคำสั่งตกลงของเกมนี้มันจะเป็นสีส้มๆครับก็พูดง่ายๆคือบางทีอ่า quest ส่วนใหญ่อ่ะมันจะต้องกดปุ่มที่อยู่ด้านขวาแต่ถ้าเกิดเราจำในหัวว่าถ้าเกิดเรากดปุ่มขวาคือการตกลงเนี่ยบาง quest มันจะไม่ผ่านมันจะไม่ไปเว้ยเราต้องคอยดูว่าเอ้ยอันไหนเป็นปุ่มตกลงให้ดูง่ายๆคือเป็นปุ่มสีส้มครับ เออเนี่ยเห็นไหมครับเสร็จแล้วมันก็จะมีบทสนทนาก็คุยนะครับ อ่าเห็นไหมครับคราวนี้มันเด้งไปอยู่ด้านขวาละ เดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วปุ่มตกลงมันอยู่ด้านขวาครับมันจะมีแค่บาง quest เท่านั้นที่มันถามอะไรเงี้ยนะครับโอเคไปก็กดด้านซ้ายบนต่อได้เลยนะครับมาในแนวคล้ายๆ เอ็ม เอ็ม โอ แต่ไม่ใช่ เอ็ม เอ็ม โอ ครับพอเราเดินไปจนถึงระดับหนึ่งนะครับจะเป็นการตัดฉากลง dungeon นั่นเองนะครับโอเคก็ผมเล่นมาถึงตรงนี้แล้วกดเริ่มได้เลยนะครับใช้ตั๋วสิบตั๋วนะครับเป็นพลังงานของเกมนี้นั่นเอง ทีนี้เวลาต่อสู้นะครับมันมี auto มาให้อยู่แล้วแต่ auto มันจะไม่ค่อยใช้ skill สักเท่าไหร่ไม่ค่อยฉลาดสักเท่าไหร่เล่นเองจะดีกว่านะครับ โอเคเริ่มได้นะครับตัวละครผมก็อย่างที่เห็นฮะเป็นมือปืนนะผมปิด auto ก่อนนะครับปิดตรงนี้นะเออ
제가 하는 게
อ่ะยิงครับผม
그럼 너무
ใช้ skill ให้ดูหน่อย
모르긴 모르고
เออ
그래도
สังเกตดูนะยิงธรรมดากับ skill นี่คนละเรื่องเลย
뭐 그럴지도 모른다는 거죠.
skill skill ไหนเด้ เออ แล้วก็มันมีปุ่มป้องกันด้วยนะเห็นไหมครับมีปุ่มป้องกันนะครับแล้วก็มีปุ่ม dash กลิ้งหลบนั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาทางนี้ เป็นการ warp ตัดฉากแบบนี้ครับเข้าท่าดีครับ อย่างที่เห็นครับกราฟิกก็ค่อนข้างดูดีครับ เออกว่าจะตายแต่ละตัวต้องไปอัปเกรดอาวุธบ้างละ
다수의 인형 출몰 주의하십시오.
มี air combo ด้วยเห็นไหมครับศัตรูลอยอยู่บนอากาศก็ยิงต่อได้เลย เฮ้ย บอสเหรอ
고에너지 반응
จัดไปดิ โอ้ผมยิงได้เลยเหรอ <laughs> ยิงล่วงนะอุ้ยโอ้โหเป็นกรรมไม่ทัน อุ้ยโห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่แค่ลูกน้องนะ ยิงหน่อยดิ เออ โอ้โหเวรกรรมเล็งผิด ผมกันให้ดู แต่ว่า อ่ะ อ่ะอ่ะถ้ากันพอดีนะครับก็จะเห็นว่ามันจะเป็นลักษณะของแบบ parry อ่ะ ก็ดังแก้งแล้วมันก็จะ slow motion เห็นไหมครับแต่ต้องกะจังหวะดีๆนะ เห็นป่ะแต่ถ้าเกิดเรากดกันไว้ล่วงหน้ามันมันจะไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวลองดู เอาเฮ้ยตีหน่อยดิ เห็นป่ะมันจะไม่ใช่การ parry นะครับเออเพราะนั้นก็อันนี้ลองดูแล้วกันถ้าเกิดว่าเราสู้กับบอสอ่ะช่วงแรกกับบอส skill ถี่จังเลยเห็นไหมครับเราอาจจะกะจังหวะกดโล่ให้มันพอดีจังหวะก็จะเป็นการ parry เท่านั้นเองนะครับจบครับลักษณะการต่อสู้นะก็อย่างที่บอกว่ามันไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมันก็เหมือนเกมอื่นๆนั่นแหละครับผมมันจะดีตรงที่ว่ากราฟิกมันออกแนวสไตล์อนิเมะอันนี้แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับ โอเคแค่นี้แหละจบนะครับวิธีการเล่นเกมนี้ก็เล่นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับทีนี้ถ้าเกิดเราเห็นติ่งอันที่สองผุดขึ้นมาคืออะไรอันนี้มันคือคำแนะนำครับว่าตัวละครตัวเราอะ ทำอะไรได้บ้างนะครับอย่างเช่นอันนี้ลองคลิกเข้าไปนะครับมันจะบอกว่าให้เราไปอัปเกรด skill เห็นไหมครับวิธีการอัปเกรด skill คือเลือกที่ skill นะครับแล้วกดรูปสายฟ้าแค่นี้เองนะครับ ก็สามารถอัพได้เลยโดยใช้เงินแต่ว่าบางเลเวลแต่จะต้องใช้ item ตรงนี้ด้วยซึ่งก็ไม่ได้หายากครับก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็อย่าลืมมาอัปเกรด Passive Skill ด้วยนะมีทั้ง Active แล้วก็ Passive Skill นะครับ เห็นป่ะเออ เนี่ยแค่นี้เอง เลเวลสูงขึ้นก็จะมี skill มากขึ้นนะครับก็ไม่ต้องซีเรียสครับมาอัพอัพอัพไปนะครับแค่นี้แหละจบเรื่องของ skill นะครับเสร็จแล้วยังมีติ่งอยู่อีกอันนี้เป็นรูปเกราะแสดงว่าให้เราไปใส่อุปกรณ์ครับวิธีการใส่อุปกรณ์ที่รวดเร็วที่สุดคือกดปุ่มด้านขวาล่างกดปุ๊บมันจะใส่เลยนะครับคำถามต่อมาคือมีการอัปเกรดไหมมีครับผมวิธีการอัปเกรดคือคลิกเข้าไปที่รูปของ item ได้เลยนะครับแล้วก็มีอันบนครับอันแรกปุ่มนี้นะครับ คลิกเสร็จปุ๊บมันก็จะให้เราเลือกครับว่าเราจะใช้อะไรเป็นวัตถุดิบแค่นี้เองครับผมแล้วก็อัปเกรดด้านซ้ายล่างครับ จบมันสไตล์เกมเกาหลีเลยเดี๋ยวท่านท่านผู้ชมจะเห็นว่ามันมีเมนูอีกเพียบเลยเห็นไหมครับเนี่ยอย่างเช่นอันนี้อันนี้คืออะไรเนี่ยอ่าอันนี้คือการตีบวกครับผมจากบวกศูนย์กลายเป็นบวกหนึ่งอะไรอย่างงี้นะครับอันนี้เป็นจิ๊กซอว์เนาะไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนกันต้องเล่นไปไกลกว่านี้นะครับเดี๋ยวผมลองเลือกสักอันหนึ่งดิ โอเคก็ขอข้ามไปเลยก็แล้วกันนะครับเพราะว่าเรายังไม่มี item มากพอที่จะไป test ให้ดูได้แต่ก็อย่างที่บอกแหละมันสไตล์เกมเกาหลีทั่วไปไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากนักนะครับงั้นถ้าเกิดเราเริ่มรู้สึกว่าไม่ไหวก็อย่าลืมมาอัปเกรดเนาะไม่ว่าจะเป็นอาวุธหรือเครื่องป้องกันนะครับเนี่ยอัปเกรดเลย เอออัปเกรดไป แค่นี้เองนะครับ โอเคนะฮะ แล้วก็ตอนที่เราคลิกที่อุปกรณ์มันยังมีอีก สองสาม ปุ่มใช่ไหมครับ อันนี้คือเห็นรูว่างๆใช่ไหมครับ น่าจะพอเดาออก มันคือการใส่รูนั่นเอง แค่นั้นแหละครับผม <laughs> ถ้าเกิดเราอ่านออกก็จะดีไง เออ แล้วก็เมื่อกี้น่าจะเห็นแล้วนะครับ คือไอเทมเนี่ยมันมี set item ด้วย ถ้าเกิดว่าเราคลิกดูเนี่ยเราจะเห็นว่าเอ้ยเราต้องหาของอะไรมาใส่เพิ่มเพื่อจะได้รับ status bonus นั่นเอง แต่มันจะเริ่มมีตั้งแต่ของระดับสีน้ำเงินขึ้นไปนะ ถ้าเป็นสีขาวสีเขียวจะยังไม่มีนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งตามสไตล์เกมเกาหลีก็คือเรื่องของระดับความแรงของไอเทม ขาวเขียวฟ้า สูงกว่าฟ้าน่าจะม่วง สูงจะสูงกว่าม่วงก็น่าจะทองอะไรเงี้ยประมาณนั้นประมาณนั้นอะไล่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับถ้าผิดก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับเพราะขี้เกียจเล่นแล้วครับมันก็เดิมๆอ่ะมันไม่ได้มีอะไรพิสดารมากโอเคทีนี้เราไปดูด้านขวาบนกันบ้างนะครับคือมันจะเป็นเมนูที่แอบซ่อนไว้นั่นแหละถ้าเกิดเป็นสี่เหลี่ยมอันนี้คือจะเป็นพวกอาวุธต่างๆของเรานะครับที่เราเข้าไปมาก่อนหน้านี้นั่นแหละส่วนอันนี้คือจะเป็นช่องแชทนะครับส่วนในที่อันนี้ก็คือจะเป็นเมนูรวมอันอื่นทั้งหมดนะมันก็จะมีระบบหลากหลาย อย่างเช่นอันบนเนี่ยก็คือจะเป็นรายละเอียดของเรานะครับเป็นอ่าไอเทมนะครับพวกการตีบวกอะไรเงี้ยจะอยู่ตรงนี้นะ skill อยู่ตรงนี้นะครับอันนี้คือจะเป็นพวกสารานุกรมนะครับอันนี้เป็นร้านค้านะครับคือคือคือผมอ่านไม่ออกนะผมลองกดเข้าไปดูแล้วอะเพราะพอจะจำได้ว่ามันคืออะไรบ้างนะส่วนอันนี้เป็น พี วี พี ซึ่ง พี วี พี เนี่ยก็มีหลายโหมดนะครับเปิดตามช่วงเวลาด้วยอะไรด้วยนะครับอย่างเช่นผมจะมาสู้ในโหมดเนี้ยนะครับ คลิกมาปุ๊บกดตัวแว่นขยายได้เลยนะครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวมันก็จะมีการหาคนกันอะไรอย่างงี้นะครับก็สู้กับชาวบ้านเขาได้นะครับแล้วก็ไอ้ Seven Day นะครับไก่ปฏิทินคือเป็นพวกรางวัลอะรางวัลประจำวันรางวัลภารกิจต่างๆอะไรเงี้ยโดยเฉพาะเปิดเซิร์ฟเวอร์เจ็ดวันแรกใช่ไหมจะมีกิจกรรมค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยครับก็ลองมาดูกันแล้วกันนะครับว่าเรารับของอะไรได้บ้างไหม ต่อมาครับไอ้ที่เป็นรูปจับมือนะครับอันนี้ถ้าจำไม่ผิดคือการตั้งทีมแต่ว่ามันยังไม่เปิดนะครับส่วนที่เป็นรูปคนซ้อนกันอันนี้คือจะเป็นระบบเพื่อนนั่นเองตามสไตล์เกมเกาหลีมันจะแบ่งเป็นสี่แท็บด้วยกันนะครับอันแรกคือเพื่อนของเราซึ่งเรายังไม่มีนะครับต่อมาครับอันนี้มีคน add มาหาผมก็กดรูปมือจับกันแค่นี้เองนะครับเราก็จะมีเพื่อนแล้วเห็นไหมครับซึ่งเพื่อนเนี่ยเราสามารถส่งของขวัญหากันได้แค่นั้นเองจบนะครับ อ่าแล้วก็อันที่สามเนี่ยคือจะเป็นเพื่อนที่แนะนำนะครับส่วนอันที่สี่คือหาชื่อเพื่อนนั่นเองนะครับเผื่อเรามาเล่นกับเพื่อนก็ search ชื่อเพื่อนตรงนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะพอเรา add ไปแล้วนะครับให้เพื่อนกดรับที่เมนูที่สองที่เหมือนที่ผมทำเมื่อกี้ด้วยนะแค่นั้นเองครับผมสำหรับระบบเพื่อนนะครับต่อไปอันนี้เปลี่ยนตัวอ่ามันก็จะออกไปหน้าล็อบบี้แล้วก็เลือกตัวเข้ามาใหม่นะครับโอเคครับอันต่อมาครับที่เป็นรูปใหญ่ใช้คำว่าใหญ่ก็ไม่ได้เรียกว่า network ดีกว่านะครับเป็นรูปแบบนี้นะครับก็คือเป็นการย้าย channel นั่นเองคือหนึ่งเซิร์ฟเวอร์มันซอยหลาย channel ไงถ้าเกิดเราเห็นโอ้โห channel หนึ่งคนเยอะมากเลยรำคาญเราอาจจะย้ายไป channel เจ็ดก็ได้หรือบางทีถ้าเกิดเซิร์ฟมันเปิดใหม่ๆเนี่ยเราหาเพื่อนไม่เจอเฮ้ยทั้งๆที่เล่นเซิร์ฟเดียวกันยืนอยู่ข้างกันแล้วเนี่ยลองมาเช็คตรงนี้ดูเป็นระบบ channel นั่นเองนะครับก็ย้ายไป channel เดียวกันก็แล้วกันนะครับจะได้หากันเจอเนาะ เออนะครับแต่ถ้าเกิดหากันไม่เจอจริงๆก็ add เพื่อนกันก่อนนั่นแหละจบนะครับส่วนอันนี้ก็คือจะเป็น achievement นั่นเองนะครับผ่านอะไรก็อย่าลืมมารับรางวัลนะครับจดหมายก็คือจดหมายนะครับซึ่งผมเคยเข้ามาเช็คนะมันก็มีการแจกของนี่ไงเจอพอดีเลยแจก costume ครับก็รับตรงนี้นะครับเรียบร้อยครับได้ costume ครับผม อ่ะแล้วก็ต่อไปครับผมก็เป็น setting นะครับ ซึ่งผมอ่านไม่ออกเลยนะครับมันเป็นเกาหลีนะครับ ก็ลองดูกันละกันรู้เพียงแค่ว่าเนี่ยมันมีการปรับ เอฟ พี เอส ด้วยนะอันนี้ สามสิบ เอฟ พี เอส อันนี้ก็น่าจะ หกสิบละมั้ง ส่วนอันนี้ low กับ high ก็คิดว่าน่าจะเป็นกราฟิกนะครับ ก็ลองดูกันละกันครับ มั่วไปได้เพียงเท่านี้จริงๆครับ ขอโทษด้วยนะครับ มั่วมากกว่านี้ไม่ได้แล้วฮะและสุดท้ายคือก็ออกนะครับ ซึ่งอันนี้คือจะเป็น logout ออกไปนะครับ ก็แค่นั้นเองนะครับ ก็จบแล้วล่ะสำหรับเกมนี้ก็ไม่มีอะไรก็คืออย่างที่บอกอ่ะคือมันก็แนว Action บนมือถือทั่วไปนั่นแหละอ่าก็มีดีแค่เรื่องของกราฟิกสไตล์อนิเมะเท่านั้นเองนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรพิสดารไปกว่านี้แล้วนะครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอเวอร์ชันอังกฤษหรืออะไรมาค่อยว่ากันอีกที เพราะว่าอันเนี้ยมันไม่ได้ทั้งหมดของเกมนี้นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าอย่างอย่างที่เห็นนะฮะ มันมีระบบแอบอยู่อีกนะ แต่ว่าเลเวลผมไม่ถึงไง แล้วผมก็ขี้เกียจเล่นแล้วนะ เพราะว่ามันก็เหมือนเหมือนเกมอื่นนะนะ ก็เลยเอาไว้แค่นี้ก่อนกันละกัน เดี๋ยวรอมีภาษาที่อ่านออกก่อน เดี๋ยวจะว่าจะมาเจาะลึกหรืออธิบายเพิ่มเติมอีกทีกันละกันสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ